ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ ช่างซ่าจะมาแนะแนว แนะแนววิธีเสื้อ เสื้อซึ่งเอาออกตั้งแต่นี้นะคะ เอาเข้าตั้งแต่ช่วงข้างนะคะ ส่วนอะไรเขา ความยาวอะไรได้อะค่ะ คือไม่ไม่เว้าเอวของคุณสุภาพสตรีนะคะ เนี่ยค่ะ จับดูวัดขนาดนะคะ อย่า เราต้อง เราต้องถามลูกค้าด้วยนะคะว่าชอบรัดมากหรือ อ่า oversize หน่อยๆ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ต้องดูสไตล์นะคะ ขั้นตอนของการ อ่า ดี ไอ วาย นะคะ ถ้าคุณอยากได้ งานที่ตรง งานที่ตรงสเปคลูกค้านะคะ ให้ฟังเขานะคะว่า หนึ่ง ให้รู้สไตล์ของลูกค้านะคะ แล้วก็ สอง สอง เราจะถามก่อนทุกครั้งนะคะว่าชอบรัดหรือชอบหลวมๆนะคะ ให้เราคิดแล้วก็เป็นคนที่ถามลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าบอกเสร็จนะคะ ทั้งนั้นทั้งนี้คือจับใจความลูกค้าให้ได้ก่อนนะคะ จับใจความลูกค้าให้ได้ว่าเขาสื่อต้องการอะไรก่อนนะคะ แล้วทีนี้ค่อยคิดตามนะคะ สมมุติว่าเจ้าเนี้ยเขาก็จะบอกว่า แขนได้ความกว้างได้แต่แต่ส่วนนี้ไม่ไม่กระชับ เราก็รู้แล้วล่ะค่ะว่าช่วงนี้มันเป็นตรง ซึ่งผู้หญิงนะคะเขาก็จะห่วง หุ่นเขาอะค่ะ แต่เพียงแต่แค่เราถามเขาว่าเราชอบรัดหรือชอบอ่าธรรมดาชอบให้หลวมๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องมีถามด้วยนะคะ ให้แบบว่า ให้รู้สไตล์เขาถ้าเป็นลูกค้าใหม่อะค่ะ ถ้าลูกค้าเก่าเราก็จะรู้สไตล์ของลูกค้าแล้วใช่ไหมคะว่า เขาเป็นคนแบบไหนสไตล์ไหนเสื้อผ้าเขาต้องแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ อ่าหลังจากที่ฟังเขาสื่อว่าเขาต้องการอะไรแล้วทีนี้เราก็ เราก็ถามสไตล์เขาด้วยนะว่าคุณชอบยังไงคุณชอบ อ่าสมมุติกางเกงอย่างเงี้ย คุณก็จะบอกว่าฉันชอบเต่อลอยน้ำหรือว่าคลุมหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ต้องต้องมีคำถามนะคะกางเกงเหมือนกันถ้าเอาเอวเข้าเอวออกอะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าบอกว่า อ่า ใส่ได้แต่แน่นไป อันเนี้ยเราก็ออกข้างละนิ้วเพื่อคลายให้เขาสบาย แต่ถ้าเขาบอกใส่ไม่ได้เลยความกว้างอยู่ระดับนี้ระดับนี้งั้นก็เราก็วัดเลยนะคะ แล้วก็ชอบบอกว่าหลวมหน่อยนึงหรือเอาพอดีอะไรเงี้ย นะคะ แล้วเราก็ทำตามลูกค้าบอก นะคะ การสื่อสารงานนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือเขาจะมาเว้าเว้าช่วงช่วงเอวนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือเอาเข้าข้างละนิ้วครึ่งนะคะ สไตล์เว้านะคะ เห็นไหมคะ เว้าเนี่ย คือส่วนนี้เขาได้แล้วค่ะ ช่วงสะโพกเขาได้แล้ว เนี่ยค่ะ ช่างซ่าจะให้เห็น นี่คือเว้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออก อันนี้คือวิธีเสื้อยืด ถ้าเขาบอกว่ารัด ชอบรัดรูปเลย เราก็กระชับได้นะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องดูว่าเสื้อยืดหรือเสื้อเนื้อไม่ยืด ถ้าเสื้อเนื้อไม่ยืดอย่าไปใส่รัดรูปให้เขานะคะ อันนี้คือผ้ายืดนะที่พูดเนี่ย ที่ทำคลิป <laughs> คือผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดน่ะ รัดรูปได้ ตามสไตล์ลูกค้าเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บริมแล้วก็โพ้งริมให้เขานะคะ ที่เราตัดออกนะคะ เก็บรายละเอียด อันนี้คือขั้นตอนวิธีทำ อ่า เข้าเชฟลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันหมดค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ช่างซ่าตัดออกแล้ว เดี๋ยวรอโพ้งริม เก็บริมอะค่ะ นี่นะคะ ใส่แล้วก็จับดูว่าลูกค้าชอบแน่นชอบอะไรดูหน้าอกรวมไปด้วยนะคะ ถ้าหน้าอก อ่า เขาเต็มแล้วก็ไม่ต้องนะคะ ก็มาเอาแค่ใต้ราวนมเลยไปหาเอวนะคะ อันนี้ต้องดูนะคะว่า อ่า บางทีหน้าอกเขาแน่นแล้วเราไปกว้านลงหมดไม่ได้นะคะ มันจะแน่น ถ้าหน้าอกเขาเต็มแต่อันนี้เขาไม่ ไม่เว้าเอว ใต้ราวนมไปหาเอว ไม่เว้าเราก็เอาแต่ช่วงใต้ราวนมไปหา หาเอวเท่านั้นนะคะ ต้องดูด้วยหุ่นสุภาพสตรีที่แบบบางคนก็ทรงโต บางคนก็ไม่มีทรงอะไรเงี้ย เราก็เก็บได้ เราก็เก็บส่วนไหนได้นะคะ คร่าวๆก็คือให้ลูกค้าสวมคร่าวๆให้ดูนะคะ อย่าไปถ้าทรงโตอย่าไปเอาอ่าหน้าอกเขาเข้าเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ตัด ตัดนะคะ เว้าเสร็จ จากทรงตรงให้เป็นทรง L อะค่ะ ทรงเข้ารูปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ช่างซ่าตัดนะคะ ที่จริงมันเป็นทรงตรงนะคะ แล้วก็โค้งริม ตัดผ้าแล้วก็ไปโค้งริม เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือการเข้ารูปที่เป็นผ้ายืดนะคะ เข้า อ่า เข้าเชฟอะค่ะ เห็นไหมคะ ตัดแบบเว้าเหมือนตัว ตัวแรกที่ทำให้ดูคือ อ่า ผ้าลูกค้าคนเดียวกันหมดค่ะ แต่ทีนี้ช่างซ่าเอามาทำคลิปบอกเพื่อน ว่าถ้า อ่า คร่าวๆแล้ว ถ้าลูกค้าทรงโต ทรงไม่มี ก็ต้องเอาเข้าต่างกันนะคะ ปกติเห็นไหมคะ เขาจะเป็นเว้า เว้าอย่างเงี้ยค่ะ คุณผู้หญิงเขาชอบเว้าอย่างเงี้ยค่ะ ปกติเขาจะทรงตรงเลยนะคะ เป็นทรงคล้ายๆกับทรงผู้ชายอะค่ะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ see you next to next clip นะคะ อันนี้คือสไตล์ผ้าไม่กระชับที่เอวนะคะ ส่วนความยาวกับแขนได้ก็ไม่ต้องไปแตะของลูกค้านะคะ แล้วก็ต้องถามลูกค้าด้วยนะคะว่าชอบหลวมหน่อยนึงหรือชอบชอบชอบหลวมหน่อยนึงหรือชอบฟิตเลยรัดรูปเลย เพราะว่าที่ลูกค้ามาทำก็คือเป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดถึงเราจะเข้าพอดีก็จะเข้าพอดีของเขาอะค่ะ แต่ถ้าผ้าที่แบบเนื้อที่แบบไม่นี่อย่าไปนี่นะคะ อย่างน้อยๆสมมุติว่าอกสามแปดก็ต้องเหลือสี่สิบไว้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะไปเอาสามแปดเลยมันจะรัดไปถ้าผ้าที่แบบไม่ยืดนะคะ อันนี้คือแนะนำข้อคิดนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเก็บรายละเอียดนะคะ โค้งริมตัดที่ได้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ วิธีวิธีเอาอ่าเข้าเอวกระชับของเสื้อยืดนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ